สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ของสาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี ของอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งนะฮะ เมื่อวานเนี่ย ทางอาจารย์ประจักษ์ชัยไหทองคำ ก็ได้พูดถึง น้องอุ๋งอิ๋งนะฮะ สืบเนื่องมาจากทางบอสโจ ได้มีการแชร์โพสต์ ของอาจารย์ประจักษ์ชัยไหทองคำนะครับ เจ้าของ ค่ายยักษ์ใหญ่ไหทองคำ ก็มีข้อความ <coughs> แฮชแท็ก นักร้องบ่ท่านเจ๋งอย่าพึ่งเร่งปั้น ทุกการลงทุนย่อมมีความเสี่ยง นะฮะ ก็ทำเอาแฟนคลับแฟน เอฟ ซี นี่คอมเมนต์กันรัวๆกันไปเลยนะครับ ทางด้านบอสโจสาวน้อยเพชรบ้านแพง ก็ได้มีการแชร์โพสต์ต่อนะครับหลังจากนั้น อาจารย์ประจักษ์ชัยไหทองคำ ก็ได้โพสต์เกี่ยวกับน้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่เนาะ เราก็ได้โพสต์ไว้ว่า ฝึกความอดทนฝึกการรอคอย ให้เวลาสร้างตัวตนก่อนนะฮะ ไม่มีใครโชคดีเหมือนอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง ง่ายๆเด้ ที่มีบอสโจ ช่วยสร้างตัวตน ช่วยโปรโมท มี เอฟ ซี รักมากมายแบบนี้ ทุกคนต้องขยันและอดทน และเก่งด้วยตนเองนะฮะ นี่เห็นบ่ อาจารย์ประจักษ์ชัยเราได้โพสต์ไว้นะฮะ ต้องขยันอดทน ต้องเก่งด้วยตนเองพี่น้อง ต้องมีพรสวรรค์พรแสวงขยันอดทน ซ้อมดูดูร้องดูดู แต่ว่า <coughs> สิ่งหนึ่งนะฮะที่น้องอุ๋งอิ๋งบ่คือหมู่ ก็คือพรสวรรค์ติดโตมาแต่เกิด น้องมีพรสวรรค์เลยครับในการเอื้อนเสียง สังเกตดีๆนะฮะ เพลง อ่าสมมติว่าลงท้ายจังซี่นะการเอื้อนเอื้อนลงท้ายนะน้องสิบ่คือหมู่ สิเป็นเอกลักษณ์ของเจ้าของมีลายเส้นเป็นของเจ้าของนะฮะสำหรับน้องอุ๋งอิ๋ง ไม่เหมือนใครนะครับ มีแนว แตกต่างออกไปจาก นักร้องผู้อื่นอยู่เด้ สังเกตฟังดีๆนะฮะ สำหรับทางอาจารย์ประจักษ์ชัยนี่ เราก็ยังได้บอกไว้ว่าอยากเก่ง ให้ฝึกฝนด้วยตนเอง อย่าหวังพึ่งคนอื่น ทำให้ตัวเองมีคุณค่ามีของ ได้แล้วมีแล้วให้คิดรักษา ให้อยู่กับตัวเรานานๆคิดได้หรือคิดไม่ได้อยู่ที่บุญวาสนา นะฮะอันนี้เราได้โพสต์ไว้ ขึ้นอยู่กับบุญวาสนานำพี่น้อง อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งนี่เป็นคนมีบุญ บุญเก่าหลายนะฮะ ก็เลยส่งผลมา ชาตินี้อีหลาก็เลยบ่ได้ลำบากในช่วงอายุสิบหกปีโอ้ สู้มาคักเด็กน้อยผู้นี้สู้มาคักครับ สู้มาจนว่ามีเงินเหลืออยู่บาทสองบาทพู้นแล้วละว่ายายน้อยว่า แม่น้องอุ๋งอิ๋งบ่ให้ฟังเนาะ ฮอดบ่มีเงินห้าบาทก็บ่มี ยามบ่มี ฟังแล้วโอ้หดหู่ครับ นั่นคือน้องผ่านอุปสรรคตรงนั้นมา จนว่าฮอดทุกมื้อนี้อีหล่าดังทั่วโลกคนรู้จักทั่วบ้านทั่วเมือง ทั่วโลกแล้วครับเดี๋ยวนี้น้องอุ๋งอิ๋ง บ่ธรรมดาเด้พี่น้อง นะฮะหนึ่งเดียว ในประเทศไทยนักร้องลูกทุ่งหมอลำ ทางด้านลูกทุ่งออนไลน์นะครับ สำหรับปีนี้บอกได้เลยว่าไม่มีใครเกิน หมอลำสาวน้อยคนนี้ อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงจริงๆนี่เพิ่นได้โพสต์ไว้นะฮะ เรียกได้ว่าแรงตั้งแต่ ยังไม่ปล่อยซิงเกิล ก็คือตั้งแต่มือ น้องมาออดิชั่นนะฮะเมื่อแรก ที่จะ ได้เข้ามาอยู่กับสาวน้อยนะฮะเมื่อแรกขึ้นออดิชั่นน้องก็ แค่ข้ามคืนนะฮะตื่นยามมื้อเช้าที่บอสโจเราได้โพสต์ลงไป ที่ได้ที่แค่คลิปนั่นลงไปนะฮะ ตื่นยามมื้อเช้านี่เจ็ดแปดแสนนะฮะ ยอดวิวคนดูเจ็ดแปดแสน บอสโจเราก็ตกใจเลยอ้าว เป็นไปได้จังไดเราเลย ให้มา cover เพลงของ สุสายใยนะฮะกอดเขาอุ่นบอ ยอดวิวพุ่งทะลุมาเลยครับ แซงสุสายใยมาเลย บอสโจเราก็มองเห็นแล้ว สมองเพชรเลยครับบอสโจเราบ่เป็นคนธรรมดา เราเกิดอยู่วงหมอลำเนาะเราเกิดอยู่วงดนตรีครับเราฟังออกเด้ เออความสัมผัสความใกล้ชิดโอ้ยเราฟังออกเบิด อักขระทำนอง จังหวะ การเอื้อนการ โอ้ยเราฟังออกเบิดบอสโจเนาะเราเกิดอยู่วงหมอลำเนาะเกิดอยู่วงดนตรีครับเนาะ อืมเรารู้ว่าผู้ใดสิดังผู้ใดสิบ่ดัง ผู้ใดมีกระแสบ่มีกระแสเรารู้เบิดสิปั้นผู้ใดเรารู้ เราบ่เว้าซื่อ นะฮะ บอสโจก็เลยได้แต่งเพลง กับทนายเอได้ได้แต่งเพลงเพลงแรกให้น้องอุ๋งอิ๋งก็คือหอบฝันมาหลังฮ้าน บ่อยถ้าปล่อยเท่าไหร่พี่น้องเอ้ยกระแส ปังแตกแตนดังทะลุฟ้าเลยอืม แล้วจากนั้น ผลงานเพลงก็ออกมารัวๆมาเรื่อยๆสี่ห้าเพลงนะฮะ อาทิเช่นเพลงน้ำตาอีลาน้อยนางฟ้านาห้าน เอิ้นฮักนางเอกน้อยนะฮะที่ผ่านไป แล้ววันที่ยี่สิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก ยี่สิบหกมื้ออื่นพี่น้อง มื้อนี้ยี่สิบห้าแล้วมื้ออื่นเนี่ยฮะ ปล่อยเพลง ยืนหนึ่งแม่นเขายืนเมาแม่นน้อง ของน้องอุ๋งอิ๋ง เป็น cover ของ พ่อโจแต่ว่าเป็นเวอร์ชั่นของน้องอุ๋งอิ๋งนะฮะดนตรีใหม่นะครับ ดนตรีใหม่ร้องใหม่ดนตรีใหม่ อ่า ให้พี่น้องเข้าไปกดไลค์กดแชร์ มื้ออื่นสามโมงเช้าพี่น้องยืนหนึ่งแม่นเขายืนเมาแม่นน้อง ซอยดันซอยแซ่ซอยเชียซอยกันเด้อพี่น้องเด้อให้ติดหนึ่งมาแรงพ่อโจว่า ไม่เกินหนึ่งชั่วโมงถ้าติดหนึ่งมาแรงจ่ายห้าหมื่นนะฮะ <laughs> เออจ่ายห้าหมื่นนะครับ จังใดก็ไป ชมไปเชียร์ไปแช่ซอยกันพี่น้อง ยืนหนึ่งแม่นเขายืนเมาแม่นน้อง นางเอกกะ อ่า ผู้ใดนั่นล่ะ น้องปันปันคู่หมอนอิง ออฟนะฮะ หมอลำไอดอลนั่นเป็นพระเอกได้ออฟไอออฟอืมเป็นพระเอกแล้วก็ อ่าแอดมินไม้บ่ผู้หนึ่งอืมแอดมินไม้นั่นเป็นนางเอกนางเอก สมหวังแม่น ไอ้สำหรับปันปันนั่นนางเอกที่ผิดหวัง อืม ยืนเมาแม่น้องกับแม่นกับแม่นไอ้นางเอกปันปันนั่นแหละอืมไปเบิ่งเอาครับลีลาการแสดงสิสมบทสมบาทบ่ เออ เนื้อหาสิเป็นจังใดให้พี่น้องไปชมไปเชียร์ซอยกันนะครับสามโมงเช้ามื้ออื่น ยืนหนึ่งแม่นเขายืนเมาแม่นน้องครับ สำหรับน้องอุ๋งอิ๋งนี่ เป็นน้อยๆอัจฉริยะเด้อพี่น้องเด้อ หน่อยนักหน่อยหนาผู้ลางคน ทั้งเสียงดีทั้งสวยทั้งหุ่นดี แต่ว่า ผัดบ่ดังเท่าน้องอุ๋งอิ๋งก็แปลกคือกันเลยเนาะพี่น้อง ผมรู้แล้วว่าน้องอุ๋งอิ๋งเป็นหยังคือดัง เสียงเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองและการเอื้อนเสียงก็ไม่เหมือนใครนะฮะ นี่มีลายเส้นเป็นของเจ้าของ อีหล่าก็เลยดังแล้วก็เฮ็ดบุญเฮ็ดทานมาหลายนะฮะคนมีบุญเด้อ อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งนี่คนมีบุญ พี่น้องเอ้ยข้อยสิเว้าฟังข้อยไปถ่ายรูปกับน้องอุ๋งอิ๋ง ที่มาเล่นอยู่ย่างตลาดมื้อนั้น ข้อยก็ว่าอีหล่าไม่พ่อใหญ่ถ่าย อันรูปนำกันเอาท่าน มันคือดังคักดังเนี่ยแท้ พ่อใหญ่ติดตามมาถ้าพุ่นตะยีหลามาออดิชั่นมาท่านข่อยย่างไปถ่ายพี่น้องข่อยสั่นแม่ ข่อยเป็นหยังคือสั่น <laughs> ผมบ่เคยสั่นจักเที่ยถ่ายรูป จังนั้นก็ไปยืนเฮี้ยงกันอีหลาน้อยเขาสั่นดืดๆๆๆโอ้เขาเลยอยากหัวเจ้าของ เออข่อยไปถ่ายกับผู้อื่นบัดบ่สั่นเนี่ยถ่ายกับเสี่ยนุ่นกับการใช้ กับพ่อพญาอาทิตย์กับพ่อใหญ่หลอดกับอันอีเวอร์จังซี่ก็บ่สั่นแหม ถ่ายกับบ่โจก็บ่สั่น มาถ่ายกับอุ๋งอิ๋งสั่นแหม อันนี้ข่อยก็งึดข่อยคือกัน นะฮะเอาฝากไว้เด้อพี่น้องเด้อจังไหนซอยเสียซอยแซ่ซอยกันมื้ออื่นเช้าสามโมงเช้าเก้านาฬิกา ยืนหนึ่งแม่นเขายืนเมาแม่นน้อง นะครับ เป็นเวอร์ชั่นของน้องอุ๋งอิ๋งเองนะฮะดนตรีใหม่นะครับ เปลี่ยนเนื้อร้องเป็นบางตอนบางช่วงนะครับ ไปล่อเชียร์ ล่อแช่ซอยกันพี่น้อง เมื่อนี้กะ อยู่ดีมีแห้งสุผู้สุคนรักษาเจ้าของเด้อพี่น้องมันหนาวมันหนาวมันหนาวห่มเสื้อหนาหนา ครับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ